Soft skill เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเป็นคนเรียนรู้ได้รวดเร็วนะครับ เข้าใจอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับ คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องให้คนเล่าจนจบเรื่องอ่ะ บางคนเล่าหนังให้ฟังจนจบเรื่องยังจำอะไรไม่ได้นึกไม่ออกจับต้นชนปลายไม่ถูกอย่างนี้ไม่ใช่คนเข้าใจง่าย ไม่ใช่คนเรียนรู้เร็ว หนูต้อง present ตัวเองนะครับ พวกเราต้อง present ตัวเองว่า เราเป็นคนเรียนรู้เร็ว เข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจง่าย อันนี้คือ soft skill ที่ใครๆก็อยากได้ ประเด็นที่สองคือการช่วยเหลือตัวเองในแง่ของการหาข้อมูล การศึกษาด้วยตัวเองนะครับ การศึกษางาน การหาข้อมูลด้วยตัวเอง ทุกวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดที่เราสามารถที่จะอาศัยตัวเองได้ โดยไม่ต้องอาศัยพี่เลี้ยงมากจนเกินไป เรื่องนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่มาสอนงานเรานะครับว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก self learning นะครับ คนที่เป็น self learning เนี่ยไม่จนครับ ไปไหนก็ไม่จน คือเรียนรู้อะไรต่างๆ ด้วยตัวเองได้หมดเลย ไม่ต้องให้คนมาสอน สอนก็สอนน้อยนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ แล้วแถมยังเรียนรู้เร็วด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ น่าคุย น่าเรียกมาสัมภาษณ์ ประเด็นที่สามก็คือการทำงานร่วมกับคนอื่น บริษัทส่วนใหญ่ต้องการคนที่ทำงานกับร่วมร่วมกับคนอื่นได้ดี เป็นทีมกับเขา ไม่แหวกแนว ไม่แตกแยก ไม่เข้าไปแล้ววงแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราเป็นสมาชิกในทีมที่ดีเนี่ยเราเป็นคนที่สามารถเข้าไปแล้วทำให้ทีมงานสามารถทำงานได้สำเร็จ เพราะมีเราเป็นตัวช่วยที่ดี เรื่องนี้สำคัญ เราไม่ต้องเป็นหัวหน้าทีมก็ได้ แต่เราเป็นลูกทีมที่ดี ถ้าขาดเราไปสักคนทีมนี้อาจจะประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่ไม่ง่าย เพราะขาดคนเก่งอย่างเราไป เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของบริษัทนะครับ ทุกบริษัท Soft skill สุดท้ายก็คือเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหา การไม่ยอมแพ้ปัญหานะครับ นี่เป็นเรื่องที่ อยากให้น้องๆเป็นคนแบบนี้ ไม่ต้องไปฝึกหรอกครับ แก้ปัญหาก็หมายความว่าอย่าไปอับจนกับปัญหาที่เกิดขึ้น มันต้องเกิดในใจก่อน อย่าคิดว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้วเรามานั่งบทอะไรตายอยากอย่างนี้คือไม่แก้ปัญหา ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย ถ้าเราคิดอันดับแรกเลยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ปัญหานี้หายไป จะทำยังไงให้ปัญหานี้สามารถที่จะแก้ไขออกมาไปในทางที่ดีได้ นี่คือนักแก้ปัญหาครับ น้องปรับตัวแค่นี้น้องก็เป็นนักแก้ปัญหาแล้วครับ คนที่แก้ปัญหาต่างๆได้ดีนี่เป็นคนที่ใครๆก็ชอบครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาไปกับเขาไม่เคยจน ไม่เคยจนตรอก เพราะอะไรเกิดปัญหาอะไรขึ้นเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หมด อนาคต นักแก้ปัญหาคือผู้นำครับ คือผู้นำ คือ leader ของคนอื่น เพราะว่าอะไร เพราะไปไหนก็สามารถช่วยคนอื่นได้หมด มันจะมีคนคอยติดตามเยอะครับ